สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Mommory จะมาสาธิตวิธีการใช้เสื้อให้นมแบบแหวกนะคะ เสื้อให้นมตัวนี้เนี่ยเราสามารถแหวกให้นมข้างเดียวหรือว่าสองข้างพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ เรามาดูวิธีใช้กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็รวบชิ้นหน้าเข้าหากัน ข้างหลังเนี่ยค่ะ มันจะแหวกจากตรงกลาง เราก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยเสื้อแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะให้นมคุณลูกหรือว่าจะปั๊มนมก็สะดวกค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อเราให้นมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บอย่างนี้ค่ะแบบนี้นะคะ